ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่เก้า เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อและการนมัสการ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มัทธิวบทที่สิบห้า ข้อที่ยี่สิบสอง มีหญิงชาวคานาอันคนหนึ่งมาจากเขตแดนนั้นร้องทูลพระองค์ว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด ลูกสาวของข้าพระองค์มีผีสิงอยู่ เป็นทุกข์ลำบากอย่างยิ่ง พี่น้องคะ ในการศึกษาสองครั้งล่าสุดของเรา เราได้ทบทวนความล้ำลึกสำคัญสองประการ เกี่ยวกับการอธิษฐาน นั่นคือการยกมือขึ้นและอธิษฐานในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีความล้ำลึกอีกประการหนึ่ง เกี่ยวกับการอธิษฐาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเชื่อและการนมัสการ ผมจะอธิบายเรื่องนี้ด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ ในมัทธิวบทที่สิบห้า ข้อที่ยี่สิบสอง เราอ่านเกี่ยวกับสตรีชาวคานาอันคนหนึ่ง ที่ร้องขอความช่วยเหลือจากพระเยซู สถานการณ์นั้นเลวร้ายมาก ลูกสาวของเธอถูกผีเข้าสิง และแพทย์ไม่สามารถช่วยอะไรได้ แม้ว่าเธอจะวิงวอนอย่างสิ้นหวัง แต่ในตอนแรก พระเยซูเจ้าก็ยังคงนิ่งเฉย ข้อที่ยี่สิบสามกล่าวว่า พระองค์ไม่ทรงตอบสนองนางสักคำเดียว การนิ่งเงียบของพระอาจารย์ไม่ได้ทำให้สตรีผู้นี้ท้อถอย เพราะนางยังคงวิงวอนต่อไป พวกสาวกรู้สึกไม่สบายใจกับการนิ่งเงียบของพระอาจารย์ จึงเร่งเร้าพระองค์ให้ทรงส่งสตรีผู้นี้ไปเสีย เพราะนางกำลังก่อความวุ่นวาย ในที่สุดองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราไม่ได้รับใช้มาหาผู้ใด เว้นแต่แกะหลงของวงศ์วานอิสราเอล หญิงคนนี้ไม่ย่อท้อ และตัดสินใจที่จะเพิ่มการนมัสการเข้าไป ในคำร้องขอแห่งความเชื่อของเธอ พระคัมภีร์กล่าวว่า เธอเข้ามาและนมัสการพระเยซู โดยกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดช่วยข้าพระองค์เถิด มัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบห้า ในขณะนั้นการสนทนาก็เปลี่ยนไป พระเยซูจึงตอบสนองด้วยถ้อยคำที่ดูเหมือนจะแข็งกร้าวว่า การเอาอาหารของลูกโยนให้กับสุนัขก็ไม่สมควร แต่หญิงคนนี้ยังคงไม่หวั่นไหว และแสดงความเชื่อของเธอโดยกล่าวว่า จริงเจ้าค่ะ แต่สุนัขนั้นย่อมกินเศษที่ตกจากโต๊ะของนายของมัน การตอบสนองของเธอแสดงให้เห็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ และความอ่อนน้อมถ่อมตน ในข้อที่ยี่สิบแปด พระเยซูทรงชมเชยเธอว่า หญิงเอ๋ย ความเชื่อของท่านก็มาก ให้เป็นไปตามความต้องการของท่านเถิด ลูกสาวของเธอได้รับการรักษาตั้งแต่ชั่วโมงนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวนี้เปิดเผยให้เห็นบทเรียนอันล้ำค่า นั่นคือการนมัสการสามารถเป็นกุญแจไขการตอบสนองจากพระเจ้าได้ เมื่อดูเหมือนว่าจากการนิ่งเงียบจากพระเจ้า ความเชื่อและการนมัสการที่ไม่ลดละของหญิงนี้นำเธอไปสู่การอัศจรรย์ของเธอ พี่น้องคะ คุณเคยอธิษฐานและรู้สึกว่าคุณไม่ได้ยินอะไรเลยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ คุณกำลังหวังว่าคุณจะสามารถได้ยินจากพระเจ้า แต่กลับดูเหมือนว่าจะไม่มีคำตอบหรือไม่ จงทำอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นทำ ด้วยความเชื่อการนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างล้นเหลือและจริงใจ และคุณจะได้รับการตอบสนอง ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์นมัสการและบูชาพระองค์ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระสิริชั่วนิรันดร์ พระเจ้าผู้ทรงปรีชาญาณ และเที่ยงแท้แด่พระองค์เดียว ผู้ทรงพระคุณ บริสุทธิ์ ชอบธรรม วิสุทธิ์ และกรุณา ขอให้ความยิ่งใหญ่ ฤทธิอำนาจ พระสิริ พระบารมี และความสง่างามเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นประมุขเหนือทุกสิ่ง ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระบารมี และสรรเสริญพระองค์สำหรับพระพร และการงานที่อัศจรรย์ของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ และทั่วแผ่นดินโลก ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณเคยอธิษฐานและรู้สึกว่าคุณไม่ได้ยินอะไรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่คะ และคุณก็หวังว่าคุณจะสามารถได้ยินจากพระเจ้า แต่กลับดูเหมือนว่าไม่มีคำตอบอะไรเลย อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ แต่จงทำอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นทำด้วยความเชื่อ นั่นคือนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างล้นเหลือ และจริงใจ แล้วคุณจะได้รับการตอบสนองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์